เบาเบา
เอาเอาเหยียบเกือบกู
เบาเบา
แม่งว่าผงผงไว้แท้ผงไว้แท้
มันจะทับมือไว้
ผงไว้แท้ อ่ามึงเหยียบแมงยังเห็นอยู่
โป้งไว้แท้ เอาออก
มาเอางานขึ้นที่ไหนนี่
งัดคืนวะ
ห้อยมือจับเอาแล้วก็เละ
บอกกูสิใส่
เอ้ยก็อย่าปาดินะ ซอยติคนละปลาย มีอันนั้นจะบอก
จานแต่เหยียบเกี่ยวอุ้ย
อ๋อกูบ่ใส่เกือบ
กูได้ใส่อยู่เลย
แซมแคมล่ะ
ผัวอยู่ใส่แต่บัดนี้ผัวนะ ทำไมที่มีผัวบัดนี้
ครับ เออ ตาเอ้ย
เอาไว้ อย่าแตกเด้อถ้าสิได้เอาปอกใหม่ใส่โอ้โหถือกวาดยังใส่เดี๋ยวนี้
ยืนสวง
นับผ่อนหาหกขึ้นได้เด้อ
ห้าหกบ่นับโดนแท้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยหาหก
ทางนั้นขึ้นหน่อยแท้โอ้ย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 
เอ้ยคนยก
เอาปังปัง
เต้เต้จะไปทาง
มันยกได้สมว่ามันขาดตะแกรง
สู้สู้คือไว้ใจบักโศก โศกระวังขา โศกออกนั่นนั่น
โอ้ย กูยังเหยียบเกี่ยวอยู่
โอ้ยโยกอีกแน่โยกอีกแน่โศก
โอ้มันเป็นตะมีแห้งดีเว้ย
ยก บักโศกวางก่อนหมู่
มือกูมือกู
เอาออกก่อนเอาออก ไหนมึงก็อย่าผ่าว่างตี
เมื่อขนาดยืนอยู่ซื่อก็ยังยกขึ้นเว้ย
มันสิลงเลยที่เขาออก
เอาไปไปไป
เก่งแห้งอีหลีว่ะ
เดี๋ยวนะ
มือกูมือกูมือ
ค่อยค่อย
เอาออก
กู
เอาออกเอาออก
หนึ่งสอง
เอาออก
ค่อยค่อยๆโอ้ย
น่ะ
พอดีเลย
พอดี
พอดีเลย
พอดีมุน
มึงมาแจกที่ทางนะ
ฮะ
มามามากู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 ผมได้บาทหนึ่ง
ลูกหัวใหม่ว่า
ดันหนึ่งแล้ว
ผู้ครับ
มึงมาแจกครับท่านนะ
ดูถูกแม่ก็เจ้าทำปูก็ไปเอามาท่า
บ่ ถ้าใดบ่
สมปูน
เอาก็เอามาท่ามันก็อยู่
ไปหาอย่างแล้วก็เจ้าตีเอาได้ไปสม
เจ้าเด้อมาถ่าเด้อ เออตัดตัดไประวังนี่กระเพราขยะเท่ด้วยนี่ใบสางเพิ่งล่ะ
เบิ่งท่าตัดกับบ่เป็นตะคือ
อย่าเห็นมันงอ
ตัดกุญแจไปเลย
อย่าเห็นมันงอ
ยังงอ
ตัดซื่อๆ
เย็นให้ตะแกรงมันงอ
เออ
งอลงบ่แม่นลงงอ
ตัดซื่อๆอย่าอย่าคมมันลงอย่าคมมันลงมันเสียที่ข้างในเบี้ยว
เบี้ยว